อ้าวฮะสวัสดีครับคุณผู้ชมนี้อยู่ผมในช่อง Beble Channel ในเกม LINE Rangers นะฮะ การกลับมาของผมในการเล่น LINE Rangers นะคุณผู้ชม โอ้โห แม่งมาพร้อมกับ collabo ใหม่นะฮะ ซึ่งตอนนี้หมุนติวติวติว เยอะมาก เพราะว่าตอนนี้เวลาเพิ่งอัปเดตเสร็จเลยนะคุณผู้ชม แล้ววันนี้ผมจะสุ่มให้ถึง ผมมีประมาณตั๋วนะทุกคน จะมีประมาณ 3 ID นะฮะ ID หนึ่งประมาณเกือบ 300 อีก ID ก็ 200 กว่า อีก ID นึงก็ 100 นะฮะ ซึ่งเป็นการกลับมาของผมใน collabo Chainsaw Man นะฮะ collabo แอนิเมชันทาง Chainsaw Man เพิ่มโอกาสรับ Ranger 4 ชนิดนะฮะ โอ้โห ที่แน่นอนว่าผมอยากได้ก็เป็นเดนจิกับพาวเวอร์อยู่แล้วนะฮะ คู่เทพของเรามาขนาดนี้นะเพื่อน มันต้องมาให้ครบทุกตัวสิวะ ใช่ไหมคุณผู้ชม มันต้องมาให้ครบนะฮะ ไป ตัว 284 ใบนะฮะ ไอ้ผมไม่ได้ดูอัตราการ drop เลยดีกว่าไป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  โอ้โห มาตัวแรกก็เกลือไอ้สัส อัตราการ drop 0.8%แล้วก็ 8 ดาวฟ้านะคุณผู้ชม 0.12%โอ้โห ในตัวหน้าตู้นะฮะลงกันไป 4%นะฮะ โอกาสการ drop ก็ไป เดนจิเพื่อน มาก่อนให้ชื่นใจตัวหนึ่งได้ไหม นั่นคือเกมนี้นะคุณผู้ชมตู้กาชาคือแบบ ดูไม่ออกนะฮะว่ามันจะออกตัวหน้าตู้หรือว่า มันจะออกหลุด rate ไอ้เหี้ย มาเร็วไปเร็ว ดูแรกคุณผู้ชม 1,850 โอ้โหเดนจิมาเลยว่ะ เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อมากเลยฮะคุณผู้ชม โอ้โห ถือว่า2 โลนะคุณผู้ชม เดนจิออก โอ้โหผมว่าชื่นใจมาก โอ้โหไอดีนี่คือแบบสุดยอดเพื่อนมากูจุ๊บทีนึงมา ถ้าเดนจิ power ออกนี่คือจบนะครับคุณผู้ชมไอดีนี้ไปเพื่อน power ตัวอวยของฉัน ไป บาริสต้าบราว มาทำไม power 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 เทพประยุกต์บราวนะฮะ มาคุณผู้ชมตอนนี้4 โลเข้าไปแล้วนะฮะ นักเวทขาวเจม ไม่ต้องมา ไม่ต้องพูด โอ้โหขโมยไอ้เหี้ยมัน ออกยากเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม กับมือต้องสาบเซรี ตัวเก่ามาก ไป เฮ้ยเฮ้ย power มันไหนวะ มันนิ่งมานานแล้วคุณผู้ชม เฮ้ย เกินไปเพื่อน power เพื่อน จะ80 โลคุณผู้ชม เฮ้ย จะเท่าไหร่วะเนี่ยผมก็นับไม่ถูก กูสับสนไปหมดแล้ว power นักสู้ไซมอน ตอนนี้สุ่มไปแล้ว12 โลนะคุณผู้ชม โอ้โห กับตัว60 ใบนะฮะ ไปกันต่อ13 โลเข้าไป14 โล 15 โล ไอ้เหี้ยเกลือจัด 16 โลเดนจิมันมาไวแล้วมันก็ไม่มาเลยคุณผู้ชม power เพื่อน โอ้โห พึ่งน้อย กูไม่อยากกินพึ่งน้อยเพื่อน power power คนตัดไม้ดีบุกบราว ไปอีกหน่อยนะคุณผู้ชม มันออกอีกหน้าตู้อีกสักตัวหนึ่ง power เพื่อนเรื่องเงียบ power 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 ไอ้เหี้ยหมุนอะไรนักหนาวะมันเลย20 โลยังคุณผู้ชม ผมจะสุ่มแค่20 โลก่อนนะฮะ3 ID นะคุณผู้ชม20 โลก่อน ไป เหลืออีก1 โล ไปเพื่อนหมุนติ้ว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  ไม่ต้องสืบ ว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะฮะ มันต้องเกลืออยู่แล้วสิ โอ้โหกับมังกรคราม20 โล ได้เดนจิมา1ตัวนะฮะ นี่คือ rate ปกติใช่ไหมคุณผู้ชมและแน่นอนว่าแต้มเกลือไปแลก ตัวกาชาสิเพื่อน ถือว่าได้ต่อชีวิตอีก2ครั้งนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งนี้ไปอีก ID หนึ่งก่อนนะฮะคุณผู้ชมไป นะคุณผู้ชมก็มากันที่ ID ที่2นะฮะแล้วก็เข้าไปที่กาชานะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วก็ดูตัวนี้ ID นี้นะคุณผู้ชม247ใบนะฮะซึ่งเราจะสุ่มไป20 โลเหมือนกันก็คือ100ใบนั่นเองนะคุณผู้ชมมาฮะมันจะดวงดีเหมือน ID แรกหรือเปล่านะฮะ ไป1โลแล้วเดนจิกับพาวเวอร์เท่านั้นเพื่อน เดนจิกับพาวเวอร์เท่านั้น เดนจิโอ้โหไม่ต้องสืบโลแรกก็แตกแล้ว ตัวหน้าตู้สัก4ตัวเลยคุณผู้ชม20 โล4ตัวเลยได้ไหม ไอ้เหี้ยคือแบบอย่างนั้นมันก็ดวงดีเกินนะ นาวิกโยธิน ไม่ต้องพูด ราชาตุ้ยราชินีแห่งอลิสไปกันรวดเร็ว โอ้โหไอ้เหี้ยเกลือจัดพเนจรเพื่อนไม่ต้องมาอย่าหมุนบ่อยสิใจไม่ดีอลิสโคนี่ไอ้เหี้ย เดนจิพาวเวอร์ไปไหนวะ ชุดกิโมโนโคนี่ โอ้โห ไปทุกคน หนักหน่วง หนักหน่วงจริง ไอ้เหี้ยโคตรเกลือ ไปกันอย่างรวดเร็ว เร็วมากนะคุณผู้ชม คือผมไม่ทันได้ตั้งตัวเหี้ยเลย ไอสัตว์รถไฟไปทำงาน มึงไปไหนก็ไปเพื่อน รถศึกติดปีกเจม ไอ้เหี้ยโคตรเกลือเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยว ไอ้เหี้ย จะ20 โลยังไม่มีสักตัวเลยคุณผู้ชม ไป อีก7 โลนะฮะ14 15 โล หัวขโมยบาว16 โล เลนแครปเอ็ดเวิร์ด17 โล กูเหนื่อย แม่งดุดเลทชิบหาย มาเพื่อน18 โล ไอ้เหี้ย ผ้าคลุมชมพูโคนี่19 โล หนัก ถือว่าเจ็บปวดมากเลยครับคุณผู้ชมไอดีนี้ แม่งไม่ออกเลย แม่งก็หมุนติ้วติ้วนั่นแหละ20ความเกลือบังเกิดเกล้า มาถึงไอดีนี้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งมันไม่ออก กูออกเองเพื่อน20 โลครับคุณผู้ชม ไป ซื้อตั๋วกาชาก่อนเลย เอาความเกลือไปแลกตั๋วกาชาแล้วก็เอามาสุ่ม ความเกลืออีกรอบหนึ่ง ไป เพื่อนไปกันยาวๆครับคุณผู้ชม ไปให้ครบ150ใบ ไอดีนี้กูจัดเต็มเลยเพื่อน ไปกันอย่างรวดเร็วครับคุณผู้ชมโอ้โหนักสะสมบาวไอ้เหี้ยมันมาเกลือยังวะ เหลือ 4% นะเฮ้ย นักบูไซมอน โอ้ โอ้ ให้มันคือมึงจะหมุนเล็กหนาเพื่อนมึงมาเร็วๆหน่อยดิไอสัตว์หัวร้อนชิบหายเลย ไปกันอย่างรวดเร็วฮะคนบิดลูกโป่งไอสัตว์กูจะบิดมึงบิดกูแล้วเพื่อน กูจะ เรือหนา7 ดาวไอ้เหี้ยมาทำเหี้ยอะไร แมวน้ำเอลลี่โอ้โหกูละเครียดแม่งไม่มาตัวตู้เลยคุณผู้ชม คือคนมันจะเกลือนะบุตรชายแห่งมังกร ดับบี้เอ้ยไม่ได้อ่านสักกรรม ขอหน้าตู้เลยเพื่อนเรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ดโอ้โหคุณผู้ชม แม่งไม่ออกตัวหน้าตู้เลย แล้วก็มาถึง20 โลสุดท้ายของเรา โอ้ครูฝึกทหารบาวไอสัตว์ มึงไปฝึกชายแดนนะเพื่อน ไปฝึกให้ทหารเราเก่ง ไป20 โลสุดท้าย มา โอ้โห โอ้โห หนัก หนักหน่วงจริงๆ โคเบนิ ตัวหน้าตู้มา1ตัวหน้าตู้มา2ได้ไหม มา2มา3จะหมดแล้วคุณผู้ชม มา4 4น้องบอ โอ้โหไม่มา แม่งเกลือจัดหมดคำจะพูดแล้วคุณผู้ชมไม่ว่าผมจะเล่นกี่ครั้งไม่ว่าผมจะเล่นเกมไหนแม่งก็เกลือชิบหายเลย กูละเศร้า เศร้าจริงๆ โอ้โหมาอีกแล้ว กูจะบ้า หมดคำจะพูด มันตราตรึงใจผมเหลือเกิน นาวิกโยธิน โอ้โห ฮัลโหล น้องชาย LINE Rangers ครับ โอ้โห7 ดาวด้วยไอ้เหี้ย จะมาทำไม ได้โปรดเกม ทหารเสือเจม เกม LINE Rangers ครับ ขอตัวหน้าตู้หน่อยฮะ200 กว่าใบฮะคุณผู้ชม ไอ้เหี้ยออกตัวหน้าตู้ตัวเดียว แม่งไม่ใช่เดนจิกับพาวเวอร์ด้วย เศร้าใจจริงๆรักผู้หญิงยิงก็ไม่สน โอ้ยเย้ความเกลือ ต่อไม้ลีโอนาร์ดเหลือ4โลสุดท้ายครับคุณผู้ชมชุดดำบาว เอาเกลือมาแลกเกลือ ดีเลอร์นางฟ้าเซรี่ ไม่ต้องพูด นักสะสมบาวโลสุดท้าย เราก็จะแลกอีก2 โลนะคุณผู้ชม โอ้โหหมูป่าโอ้โหไอ้เหี้ย แลกเกลืออีก2 โลนะฮะเจ็บปวดนะคุณผู้ชมดูสิ ครึ่งทาง ได้มา1กูหมดคำจะพูด เลือดร้อนจริงไอ้เหี้ยกูเนี่ยเลือดร้อนจริงเลย ลากันก่อนนะเพื่อนไอดีนี้ ก่อนจากกันไปก็ไม่ไหวแล้วเพชรที่กูมีมันไม่ไหวจริงๆเปิดไปเลยแล้วมันจะหมุนติ้วติ้ว เฮ้ย ของขึ้นเลยเว้ย6 บวก 1ไป300 เมตร กูให้มึงเลยเพื่อน ความเกลือครั้งนี้ หนัก แตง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 ดูไม่ออกเหมือนเดิมว่าอันไหนเกลือไม่เกลือนะฮะ ฮะ โคนี่มึงมาอีกเหรอเพื่อน กล่องข้าวไม้โคนี่ ทหารยามไหม เทพซุดบาว ข้าวห่อสาหร่ายแล้วกูก็เกลืออีกแล้ว ไอซาโคเบนี้มึงมาทำมะเขืออะไรวะเนี่ย ไหนๆก็มาขนาดนี้คุณผู้ชมไปกันอีกสักหน่อยแล้วกัน ให้หมดเพชรไปเลยไอ้เหี้ย ไม่ต้องเหลือเฮ้ย เซิร์ฟหนอเซิร์ฟ แน่นอนครับว่า ดูไม่ออกเหมือนเดิม เพราะแม่งเหมือนกันหมด นักสะสมบราวและก็กับสิงโตขี้ขลาดแซลี่ เกมจระเข้งับนิ้ว ฮาคิ มาหนึ่งฮะพาวเวอร์เพื่อนเดนจิ ไม่มีเลยอีกแล้วคอลโบมา3ครับคุณผู้ชมแต่แม่งหลุดเหมือนเดิมไป เอาเพชรไว้หมดเลยเพื่อน ไป เล่นน้ำโคนี่ล็อกเก็ตชาวแล้วก็เลือดหิมะแซลลี่แล้วก็แมวควักแซลลี่ฮิเมะแล้วก็แม่มดน้อยแล้วกูก็เกลืออีกแล้ว เอาให้หมดเพชรกูเพื่อน 1,900 เม็ด มึงเอาไปเลย มึงเอาไปเลย มึงเอาเพชรกูไปเลย เอาไปให้หมด ไอ้เหี้ย ตัวไรนี่ มึงคือใครเพื่อน แล้วก็หลุดเลยเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห74โลสุดท้ายนะคุณผู้ชม เหลือแค่ Power กับเดนจิ มาหน่อยเพื่อน Power เดนจิ Power เดนจิ Power เดนจิ จบ จบฮะ จบ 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 จบจริงๆ อีกไอดีก็หนึ่งก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วคุณผู้ชม ผมไม่สุ่มแล้วผมเจ็บ มามากเกินพอแล้ว ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องกูมีบทครับเพื่อพาเกม LINE Rangers ส้นตีนนี้อีกแล้วไอ้เหี้ยว่าคุณเล่นเกมไหนก็เกลือเหมือนเดิม เกลือทุกชาติไป ลาก่อน ลาก่อน เพชรกู